กิน 3 ตัวนี้หลับดีแน่นอน การนอนหลับของคุณจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณกิน 3 ตัวนี้ อาหารที่ผมกำลังจะบอกเป็นกลุ่มที่มีแมกนีเซียมสูง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นตะคริวกลางดึก นอนไม่หลับ หลับยาก หลับไม่สนิท ก็ต้องฟังกันให้จบเลยนะครับ ในแต่ละวันร่างกายเราต้องการแมกนีเซียมอยู่ในปริมาณ 240 ถึง 360 มิลลิกรัม เพื่อนๆที่ชอบเคี้ยวและปากกว้างไม่ได้ แนะนำให้กิน 3 ตัวนี้เลยนะครับ 1. เมล็ดอัลมอนด์ 2. เมล็ดทานตะวัน 3. เมล็ดฟักทอง ในปริมาณ 100 กรัมเท่ากัน ในเมล็ดฟักทองให้แมกนีเซียม 262 มิลลิกรัม ในเมล็ดอัลมอนด์ให้แมกนีเซียมสูงถึง 268 มิลลิกรัม ในเมล็ดทานตะวันให้แมกนีเซียมสูงที่สุดเลยนะครับ ให้ถึง 365 มิลลิกรัม เห็นไหมครับ การกินแค่ 3 ตัวนี้ ร่างกายเราก็จะได้รับแมกนีเซียมเพียงพออยู่แล้วนะครับ ต่อวัน แนะนำให้กินเสริมๆกันไป จะกินปนกันหรือแยกกันก็ได้ วันละประมาณ 1 กำมือก็พอนะครับ เพราะแมกนีเซียมจะช่วยในการนอนของคุณ โดยเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายมากขึ้น หลับสนิทแล้วก็ทำให้หลับลึกขึ้นได้เลยนะครับ เจ้า 3 ตัวนี้ยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดเลย เพื่อนคนไหนเคยลองกินกันแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับว่าหลับดีขึ้นหรือเปล่า สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ